ตั้งแต่โควิดนี่มีปัญหา2 ปีกว่า คุณหมอโรงพยาบาลเป็นข่าวทุกวันครับแต่ข่าวนี้เป็นข่าวหมอดู
อ้าว
ตกงานจากโควิดทำอะไรครับไปปั้นพระพิฆเนศขายดีกว่า
โอ้ดีค่ะ
เขาบอกว่าห่างกันครับออนไลน์ครับดูดวงก็ยากครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ฝีมือเลยสำหรับคุณหมอรุ่งนิชพันธ์หรือหมอรุ่งรัตนมณีสิริกุลครับนี่เนี่ยเป็นนักพยากรณ์อยู่โน้นครับจังหวัดตรังนี่นะบอกว่าโควิดเนี่ยครับทำให้คนดูดวงก็ไม่ได้ออนไลน์ก็ไม่มีก็มีไม่มีละครับก็เลยหันมาทำอะไรเป็นแปลกใหม่ดีกว่าพระพิฆเนศครับปั้นเลยปั้นเองปั้นกับมือดูแบบมาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ตกแต่งดูออกมาแล้วเป็นไงครับ
โอ้ยน่ารัก
พระพิฆเนศฟรุ้งฟริ้งน่ารักนี่อีประเภทนี้นะ
น่ารัก โอ้โหมีอีอีด้วยนะ
เอาขายด้วยนะครับนี่แล้วแต่ขนาดครับตั้งแต่ 1,599 ถึง 10,000 บาทเห็นไหมครับ
ค่ะ
จากอาชีพหมอดูแต่สุดท้ายเปลี่ยนวิธีคิดนิดหนึ่งนะครับด้วยความรู้ความสามารถศิลปะตนเองไปซื้อนะครับเครื่องเย็บปักถักร้อยมาสุดท้ายก็เป็นพระพิฆเนศฟรุ้งฟริ้งได้สำหรับหมอดูรุงคนนี้นะ
พอน้องผู้หญิงเขาน่ารักกันเนาะเขาฟรุ้งฟริ้งทำอะไรออกมาฟรุ้งฟริ้งหมดเลยค่ะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง